สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วเสียงแจ๋วๆคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ออกไปปลูกยางนาเนาะค่ะ ปลูกได้หนึ่งแถวค่ะพี่น้องค่ะ อ่าบ่ได้หลายดอกเดี๋ยวมื้ออื่นก็จั่งสิมาปลูกใหม่เนาะค่ะพี่น้อง มนุษย์เกิดขึ้นมาเพื่อเรียนรู้เนาะค่ะพี่น้องคะเฮาก็บ่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดหรอกค่ะบนโลกใบนี้ มีหยังก็เฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกต้นไม้เอาไว้เนาะค่ะ คืนชีวิตให้แผ่นดินเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตอนกลับก็ไปขุดเอาหน่อไม้เนาะค่ะ มันมีไม้ไผ่อยู่ในสวนยางนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่กดติดตาม ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ